สวัสดีค่ะ ครูเกษตร Channel วันนี้นะคะ มีสูตรง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลา ไม่ว่าจะเป็นไม่มีเวลาในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ไม่มีเวลาหมักอะไรเลยนะคะ แต่ต้องการที่จะ ให้มีปุ๋ยบำรุงพืชผักของเรานะคะ วันนี้นะคะครูทับทิมมีสูตรเร่งด่วนนะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือสูตรง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสูตรน้ำซาวข้าวและก็ผงชูรสนะคะสองอย่างนี้ก็ทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้นะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะครูทับทิมจะมาเล่าให้ฟังถึงประโยชน์ของมันก่อนเนาะนะคะประโยชน์ของน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ ใช่อยู่นะคะ น้ำซาวข้าวเขาจะมีไขมันวิตามินนะคะ โดยเฉพาะวิตามินเนี่ยนะคะเขาจะมีวิตามิน B1 B2 B6 B12 นะคะอันนี้วิตามิน ที่มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ มีเกลือแร่นะคะที่มีประโยชน์นะคะ ทีนี้ ครูทับทิมจะมาเล่าถึงประโยชน์ของน้ำซาวข้าวก่อนนะคะ จริงๆแล้วเราจะเห็นว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์กับพวกเราจริงๆนะคะอย่างเช่นนะคะ เช่นว่าถ้าเกี่ยวกับผมนะคะคนที่ต้องการให้ผมดกดำนะคะ ก็ใช้หมักผมหลังจากที่เราสระผมนี่ผมก็ดกดำใช่ไหมคะหรือนะคะคนที่ผมมันนะคะก็ ใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ หมักผมผมก็จะไม่มันนะคะนี่คือประโยชน์ของมันเนาะกับเส้นผมนะคะหรือแม้กระทั่งกับหน้าตาเราเนี่ยนะคะถ้าเราใช้หมักหน้า 5 นาที 10 นาทีหน้าเราก็จะขาวใสนะคะ ไม่เป็นสิวนะคะใช้ล้างหน้าก็ได้นะคะ อันนี้ประโยชน์กับร่างกายเรานะคะประโยชน์อันต่อไปนะคะก็คือใช้ล้างผักผลไม้ของเราเนี่ยนะคะ เราล้างน้ำปกติแล้วเราแช่ด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ ผักผลไม้เราก็สะอาดนะคะ หรือใช้ในการล้าง ถ้าปลากุ้งหอยปูปลาเราเป็นเมือกเนี่ยนะคะ เราก็เอาน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ แช่แล้วล้างออกนะคะ เมือกของปลาของกุ้งของหอยของเรานี่ก็จะไม่มีเมือกก็จะไม่คาวนะคะ หรือบางทีเราจับปลาจับอะไรนี่นะคะ มือเราคาวๆนะคะ เราก็ล้างน้ำซาวข้าวก็ไม่คาวนะคะหรือจะเป็น คนโบราณหรือคนเดี๋ยวนี้แหละก็ทำก็คือใช้ในการทำ ผักดองนะคะ ดองผักเนี่ยนะคะจะเป็นเร็วนะคะ อันนี้คือประโยชน์น้ำซาวข้าวนะคะ หรือจะใช้ในการ ถูบ้าน โดยเฉพาะบ้านไม้เนี่ยนะคะ ก็ใช้น้ำซาวข้าวนี่นะคะ ไป อุปกรณ์ที่เราใช้ถูหรือผ้าถูพื้นเนี่ยชุบน้ำซาวข้าวแล้วก็ถูบ้านได้นะคะ โดยเฉพาะบ้านไม้นี่จะสะอาดนะคะ จะเห็นว่าประโยชน์ของน้ำซาวข้าวนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าประโยชน์กับพืชผักนะคะ ก็คือเขามีครบทุกอย่างมีวิตามินเกลือแร่นะคะ นี่ใช้กับพืชผักได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของน้ำซาวข้าวใช่ไหมคะทีนี้เราจะใช้น้ำซาวข้าวร่วมกับ ผงชูรสนะ ผงชูรสเนี่ยนะคะ ชื่อของเขาก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตใช่ไหมคะผงชูรสนะคะเขาจะมีกรดอะมิโนนะคะ กรดอะมิโนเนี่ยจะมีประโยชน์ก็คือทำให้พืชนะคะ เร่งดอกโดยเฉพาะเกี่ยวกับดอกพืชดอกดอกไม้อะไรนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขา ออกดอกสีสวยนี่เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะผงชูรสนะคะ หรือว่า ต้องการให้ใบเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของสองสิ่งนี้มาบวกเข้ากัน และที่สำคัญนะคะ ง่ายนะคะ ง่ายเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีน้ำซาวข้าวแน่ๆเลยนะคะ หรือภาคอีสานเราหรือบ้านครูทับทิมเรียกน้ำหมาข้าวเนี่ยนะคะ มีทุกวันนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ว่าครูทับทิมเนี่ยนะคะใช้ล้างหน้าทุกวันนะคะ คือเรานึ่งข้าวเสร็จเราเหลือน้ำเนี่ยนะคะ แล้วก็ล้างหน้า ทุกวันอยู่แล้วนะคะ พอมาใช้กับการเกษตรเราจึงเห็นประโยชน์ว่าน้ำซาวข้าวเรานี่นะคะ อย่าทิ้งนะคะ อย่าทิ้ง ทีนี้มาดูวิธีการเลยนะคะ ดูวิธีการง่ายมากนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้คือน้ำซาวข้าวที่ครูทับทิมเหลือไว้เมื่อเช้านะคะ เหลือไว้เมื่อเช้านี่ประมาณเขาจะประมาณ 2.5 ลิตรนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีประโยชน์ก็อย่าใช้เยอะโดยเฉพาะผงชูรสนะคะ ถ้าใช้เยอะก็พืชผักเราก็จะตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะ เช่นอันนี้ประมาณครูทิมมาประมาณ 2 ลิตรกว่านะคะ จริงๆแล้ว 1.5 ลิตรเนี่ยต่อ 1 ช้อนชานะคะ อันนี้ 2 ลิตรก็ครูทิมก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนชา กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะ อย่าใช้เยอะ ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์ก็จะเล่าให้ฟังว่านะคะ ในตัวผงชูรสเนี่ย ก็มีข้อจำกัดว่าอย่าไปใช้กับพืชที่ กำลังโตนะคะกำลังโตขึ้นมาหรือพืชที่เรา เก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งใส่เขาเพราะว่าเขาจะหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็อาจจะตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีข้อจำกัดอยู่นะคะ หรือว่าพืชที่เราพอเราเร่งดอกเขาแล้วเนี่ยอย่าไปฉีดซ้ำนะคะ อย่าไปฉีดซ้ำเขานะคะ เขาก็อาจจะเกิดความเสียหายหรือดอกจะไม่มีดอกอีกได้นะ เพราะฉะนั้น บางทีเราคิดว่ามันใช้ได้แล้วก็ ใช้ ถี่ๆเร่งๆนี่ก็จะมีผลเสียต่อพืชนะคะมันต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวครูทีมจะไปถ่ายให้ดูนะคะว่ารดราดก็คือเอาไปรดราดเลยนะคะรดราดต้นไม้เลยนะคะ ก็จะรดราดได้เลยนะคะไม่ได้เพราะฉะนั้นง่าย นะคะ สบายสะดวกนะคะไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ก็เอามารดต้นไม้เราได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นต้นแมงลักนะคะมีแค่2ต้นนะคะแต่เขาก็จะโตมากนะคะ แค่นี้นะคะแต่อย่าทำบ่อยนะคะ ทำสักประมาณ 3-5 วันค่อยรดราดนะคะค่อยรดอีกทีหนึ่งอย่าทำถี่นะคะ โอเคนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ